วันนี้กินเค้กเหรอคะ
ค่ะ
อันนี้เค้กอะไรคะ
เค้กเนย
เค้กเนยนะคะโอเค ขนาดนี้เนาะ อร่อยไหมเนี่ย
อร่อย
อร่อย เมื่อเช้าหนูทานไปแล้วทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อันนี้เราตักแบ่งมาอีกนิดนึง ลองดูสิ ดานาลองตักโชว์สิคะ ตักโชว์เป็นยังไงบ้าง เนื้อนิ่ม
เนื้อมันนิ่มมาก
เนื้อนิ่มเนาะ
นี่
ลองทานสิคะ อร่อยไหม
เดี๋ยวทานตรงนี้
ละลายในปากเลย ใช่ไหม
ต้องเอาลิ้นกันดัน วันนี้เราก็จะมากินไอติมอันนี้ด้วยนะคะ
อ๋อ
มันอยู่หน้ากาดเซเว่นของแม่วางนะคะ
ไอติมเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ เยี่ยมเลยใช่ไหม
มันเป็นแบบเหมือนนมอะค่ะ มันจะแบบหวานๆ
อ๋อ อันนี้ไอติมรสนม อ่ะ ลองชิมสิคะ นายลองตักแล้วก็กินกับไอ้นี่แป๊บนึง เป็นไงมั่ง เยี่ยมเลยเนาะ อ๋อ โอเค ไหนดูสิ ป้าขอตักดูสิ
พัดแม่มันก็จะเก่าไปติ๊กๆ แล้ว
เนื้อมันจะนิ่มๆ นะ
ให้ตักใส่
เออ ตักกับไอติม ลองดูสิ
เดี๋ยวที
อ่ะ โอ้ เยี่ยม อร่อยไหม กินด้วยกัน โฮมเมดใช่ไหม โฮมเมดโฆษณาหน่อย
ใจเหรอ
อร่อยทั้งสองอย่างเลยใช่ไหมคะ
ยายเอาช้อนมาแล้ว เตรียมกินแล้ว